สวัสดีค่ะเพื่อนชาวโซเชียลมีเดียทุกๆคน เมนูวันนี้ไก่ย่างนมสดสมุนไพร ไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม พริกไทยขาวเม็ด น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย นมจืด รากผักชีกระเทียม ข่าตะไคร้อบแห้ง ไก่ส่วนสะโพกและปีกไก่ล่าง ส่วนผสมและวัตถุดิบทั้งหมดมีเท่านี้เริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ โบจะเริ่มปอกเปลือกกระเทียมนะคะ ปอกเปลือกและตัดส่วนที่แข็งออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะนำสามเกลอมาโขลก โขลกสามเกลอให้ละเอียดเลยนะคะ หลังจากโขลกสามเกลอละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ พักเอาไว้ค่ะ หลังจากนั้นนำข่าและตะไคร้มาใส่ภาชนะและนำน้ำลงไปค่ะ โบจะทำการบดข่าตะไคร้นะคะให้ละเอียด หลังจากละเอียดได้ที่แล้วนะคะ นำข่าและตะไคร้นะคะ มากรองที่กระชอนค่ะ เพื่อที่จะเอาน้ำออก ต่อมานะคะ โบจะนำไก่มาล้างทำความสะอาดค่ะ ล้างทำความสะอาดให้สะอาดเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ โบจะนำภาชนะ และนำไก่มาทำการหมักค่ะ โบจะใส่น้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ซอสหอยนางรมค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ นมจืดค่ะ สามเกลอค่ะ และข่าตะไคร้บดละเอียดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสม ให้ส่วนผสมนั้นเข้ากันดีกับตัวไก่นะคะ โบจะทำการหมักไว้ข้ามคืนนะคะ โบจะพักไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะ หนึ่งคืน ต่อมานะคะ โบจะทำการแช่ข้าวเหนียวค่ะ โบจะแช่ข้าวเหนียวทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ หากใครไม่มีเวลานะคะ แช่ทิ้งไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็สามารถนึ่งได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ โบจะนำน้ำใส่หม้อค่ะ นำหม้อที่ใส่น้ำขึ้นตั้งเตาค่ะ นำรังถึงมารองข้าวเหนียวนะคะ เพื่อที่จะทำการนึ่งข้าวเหนียวค่ะ โบจะทำการนึ่งข้าวเหนียวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นโบจะนำเขียงหรือภาชนะอะไรก็ได้นะคะ มารองเพื่อที่จะทำการเกลี่ยข้าวเหนียวค่ะ ระบายความร้อน การระบายความร้อนของข้าวเหนียวนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ข้าวเหนียวแฉะนะคะ ต้องระบายความร้อนให้ไอร้อนออกให้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็นำข้าวเหนียวใส่กระติบเรียบร้อยค่ะ ต่อมาโบจะทำการย่างไก่นะคะ โบจะนำไก่ไปย่างที่หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ โบจะใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ยี่สิบ นาที ก่อนจะนำไก่เข้าอบนะคะ ทาน้ำมันหน่อยนึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ไก่แห้งค่ะ หลังจากอบไปแล้ว สิบ นาทีนะคะ มาทำการกลับด้านไก่ด้วยนะคะ และหลังจากนั้นอบต่อค่ะ คอยเปิดดูเรื่อยๆก็ดีนะคะ เผื่อไก่จะได้ไม่ไหม้ หลังจากนั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ไก่ย่างของครัวแม่ศรีเหลี่ยม ตักเสิร์ฟเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ง่ายมากเลย สูตรนมสดนี้ไก่นุ่มมากเลยล่ะค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวกันนะคะ ท้ายคลิปนี้โบต้องขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปที่โบทำขึ้นมานี้นะคะ ช่วงนี้ประเทศนอร์เวย์หนาวมากเลย บางวันเช้าๆศูนย์องศาเลยค่ะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพใส่เสื้อผ้าหนาๆนะคะ หากโบลงคลิปช้าต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีงานบ้านยุ่งมากๆเลยค่ะ รับส่งลูกด้วยตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลย เอาละค่ะ ยังไงวันนี้โบต้องขอตัวทานข้าวเหนียวไก่ย่างก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า Enjoy นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ ชุดสวยๆ เดรสสวยๆ จากร้าน The Best High End อยากสวย แอดไลน์และ คิว อาร์ Code ตามที่เห็นในวิดีโอเลยนะคะ เสื้อผ้าคุณภาพดีมากๆเลยค่ะ แอดไลน์เลยนะคะ